สวัสดีครับ วันนี้ วันที่ ยี่สิบสองกุมภาพันธ์นะครับ จะพามาดูอะโวคาโดนะครับนี่ไง อะโวคาโดพันธุ์ pinkerton นะครับ ดูนะครับ อะโวคาโดพันธุ์ pinkerton โอ้สวยมากดกมากเลยนะครับ ก็ ถ้าเป็นพื้นราบก็ยังเป็นดอกอยู่นะครับ อันนี้คือ บนดอยนะครับ อากาศเย็นนะฮะโอ้มัน ออกก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ อะโวคาโดพันธุ์ pinkerton นะครับ โอ้โหสวยๆเลย บ้างก็เป็นลูกโตแล้วนะฮะ บ้างก็เป็นดอกอยู่นะครับ นี่นะครับ ที่นี่นะครับ บ้านห้วยเมี่ยงนะครับตำบลแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางนะครับดูนะครับ นี่นะฮะความสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับ ประมาณเกือบพันพันพันนิดๆนะครับ อะโวคาโดนะครับ นี่ครับพันธุ์ pinkerton นะครับ ก็เป็น long hat นะฮะนิดนึงนะครับ ก็ติดผลดีมากเลยนะครับ โอ้โหต้นนี้นะครับ พันธุ์ pinkerton นะครับสวยๆเลย ดกมากนะครับ ปีนี้